ท่ามกลางป่าไม้และภูเขา ยังมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง นั่นก็คือหมู่บ้านท่อน บ้านท่อน อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ และมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และนี่คือโรงเรียนบ้านท่อน โรงเรียนเล็กๆ ประจำหมู่บ้าน ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็มีการเรียนการสอนเหมือนกับโรงเรียนอื่นทั่วไป แต่ที่นี่ก็มีการสอนทักษะการใช้ชีวิต เช่นการทำอาหารอีกด้วยครับ
นอกจากโรงเรียนแห่งนี้จะสอนความรู้เกี่ยวกับด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนแห่งนี้ยังได้สอนวิชาชีวิต เกี่ยวกับการทำอาหาร อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้ครับ ตอนนี้ผมก็หิวแล้วแหละขอไปช่วยน้องเขาทำก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาเลิกเรียนของน้องๆครับ น้องๆเขาก็จะมาเข้าแถวเป็นกลุ่ม เพื่อจะสวดมนต์อย่างนี้ทุกเย็นครับก่อนกลับบ้าน
หลังจากเลิกเรียนแล้วน้องๆที่นี่ก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตต่างๆในชุมชนอีกด้วยครับ เริ่มตั้งแต่การปลูกผักสวนครัว การหาปู
ตอนนี้นะครับน้องๆได้พาผมนะครับมาจับปูที่นาครับโอ้โหกำลังสนุกกันเชียวน้องๆครับได้กี่ตัวกันแล้วครับ
2 ตัว
ว้าว
การจักสาน
น้องเฟิร์สครับ ที่อยู่ในมือน้องเฟิร์สนี่คืออะไรครับ
ปากตู้ครับ ก็เอาไว้ใส่กับ ที่คุณตาสางไว้อยู่ครับ
อ๋อ แล้วไอ้ตุ้มนี่เขาใช้ยังไงครับ
เอาไว้จับปลาครับ
อ๋อ แล้วน้องเฟิร์สทำไมชอบจักสานจังครับ
เพราะเอาไว้จับปลาครับ
อ๋อ
ครับผมชอบจับปลา
ครับ
และการหาหอย
ได้แล้ว
น้องๆครับ หอยที่อยู่ในข้องนี้เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปให้พ่อแม่ทำอาหารครับ
อ๋อ นอกจากทำอาหารแล้วทำอะไรบ้างครับ
เอาไปขายแล้วก็แบ่งให้ข้างบ้านครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งวิชานอกห้องเรียนที่น้องๆจะต้องเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอนาคตอีกต่อไปครับ คำว่าโรงเรียนเล็กในป่าใหญ่ ไม่ได้หมายถึงโรงเรียนเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงชุมชนของเด็กๆ ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆ เพื่อเป็นทักษะในอนาคตอีกต่อไปครับ
3 2 1 X
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล